สวัสดีครับพี่น้อง ตามติดชีวิต นะครับคนสูบปลา ตอนเช้าๆอากาศเย็นๆก็ต้องจับปลาแล้วครับ คอ ตัวงามๆใส่งามๆครับไปจับง่ายเนาะ
เออใช่อยู่
ลมก็บ่ค่อยลมบันได โอ้ยลมหนาวพี่น้องเลย จับปลาก็หนาวหรอกครับ โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> ตัวเป็นโลเลยครับ
โลน้อย โลเดียว
ครับ จับเพื่อเพื่อสิให้ท่านนะครับคนมาซื้อ บางคนก็ มาสั่งไว้ยี่สิบโลเพื่อจะเอาไปกรุงเทพนะครับไปฝากพี่ฝากน้อง ฝากลูกฝากหลาน นะครับมื้อนี้ผู้ใดอยากได้ก็แวะมาได้นะครับ อยู่ หนองขวางบางคนก็จะว่าหนองขวางอยู่ซ้ายจะไปหูน้ำเตีย <laughs> แวะมาเอาได้นะครับกำลังจับนะครับกำลังใส่งามๆกำลังจับยังมาท่านได้เอาไปล้าง นะครับพี่น้องผ่านไปผ่านมากอะ โลละเก้าโลสิบโลก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ ปลากะโตงามพอสมควร ครับ ส่วนบักหอยพี่น้องอยากกินก็มาเก็บเอาเองนะครับบ่ได้ซื้อ <laughs> หอยขม หอยจูบ คอโตงามพี่น้องเอ้ย อ่านี่นอนโคโลเคเลอยู่นี่พี่น้อง ปลาช่อนนา นี่นะครับพนักงานล้างปลา รู้สึกว่าสิตกน้ำแล้วแห้งอ่อน <laughs> ส่งสิว่าจับ ส่งสิจับปลาบ่ได้แล้ว <laughs> นี่ครับปลาช่อนตัวงามๆนอนโคโลเคเลอยู่นี่พี่น้อง โอ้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  เออ อันนี้เครื่องตาแล้วครับ เครื่องตาแล้วเครื่องตาแล้ว โชว์ดูตัวนี้โชว์ดูโชว์ดูเพื่อนพี่น้อง ตัวละโลแล้วครับเนี่ย โลกว่าครับตัวนี้ วัด
มาเรื่อย
เป็นอาชีพครับ ก็จะ โอ้โอ้โอ้ ขั้นแล้วครับขั้นแล้วขั้นแล้วโชว์ โชว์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 โอ้ โอ้ สุดยอดครับสุดยอด เฮ้ยใส่ละโล่หลายครับหลายโต เด็กครับตัวหนึ่งนอนโคโลอยู่นี่ครับ พี่น้อง พอหน้าวะ คนล่างก็มีนะครับ เก็บสองคนล่างคนหนึ่ง นี่นี่เงี้ยวๆทั้งหลังน่ะ นี่กี่ตม นั่นนั่นนั่นเห็นแต่หางมันนั่น แล้วล็อกกระตาน่ะล่ะมีมึงปลาดุกครับปลาดุก พวกน่ะปลาดุกกำเต็มมืออะเนี่ย ปอด ผู้เอาขึ้นโคกสิบ่ พาไปความใส่งานหน้านั่นเห็นแต่หางมันนี่แล้วล้อตีนนี่ล้อตุ้มม่องนี่แม่นั่นนั่นนั่นน่ะ เนี่ยล้อปลายตีนเจ้าน่ะ ทึ่งๆน่ะ เออนั่นละ น่ะปลาลดทั้งหลังน่ะปลาลดนั่นเอาเนี่ยปลาลดก็เห็นหน้าปลาลดแม่
แล้วว่า
เอ้ย
พอรถมากิน
ปลาลดมากินปากมันแหลม
ปากแหลม ผมนี่ว่ายุ่งถึง
นี่ สูบสาแรกครับ สา สองลูกนี่แปดพันบาท แต่เมืองว่าโตปลา นะครับกับราคา กับราคาที่ ซื้อ จะคุ้ม ค่าคุ้มค่าน้ำมันเพราะ มีกำหลอกกำไรเพราะได้ค่าน้ำมันขึ้นแน่จังหน่อยวะนะครับนั่นก็คือ แม่นี่ยังล่ะ
ถูกลาบ
เจ้
ถุงอาหาร มีอาหารปลา
เอา ขึ้นได้บ่ล่ะ <laughs> อย่าไปผ้ากระตาฝากขวมใจงั้นหน้าเด้ นั่งเจียกเอาคักๆนี่แหละ จักหนาวบ่หนาว ไปแล้วครับ ไปครับตกงามๆเอาเอาเอาควบควบ เออ นำพาพี่น้องมาเมืองนะครับตามติดชีวิตพ่อค้าสูบปลา นะครับเหมา เหมาสะ แต่ปลาดุกก็โตงามนะครับ ทั้งสั้นนะครับปลาดุก แล้วครับตัวใหญ่ครับ แล้วก็ปลาดุกบ่หลายนะครับส่วนมากก็สิหลายเป็นปลาคอนะครับปลาช่อน เออพี่น้อง นี่ครับพาพี่น้องมาเมือง อู้อู้อู้ กำให้เมืองเนี่ยกำมาโชว์นี่นะตัวนี้แม่เงี้ย พุ่นแม่ตัวดินพวกพวกพวกเขามาโชว์ดูกำคอมาโชว์ดู โอ้ยตัวนี้นอนใส่กินตมอีเล่อยู่นี่ครับ โอ้ตัวละโลครับ ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยตัวปลา นี่นะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไปซอยมันเนี่ยเดี๋ยวผมจะช่วย
โอ้ มันยกหนักโพด เอาแล้วฮับเนี่ยนั่น ฮับเนี่ยนั่นพวกนั่นน่ะ <laughs> ขึ้นยังว่าท่านหอดน้ำอยู่ โอ้ยพี่น้องปลาดุกครับมันปลาดุกยังมาท่านได้ล่างอยู่ครับ เอาตะกร้าครอบไว้แล้วก็ล่างนะครับบ่ให้ปลาโดด วิธีล่างปลา ใส่ตะกร้าแล้วก็ เอาตะกร้าปิดไว้แล้วก็ ตะกร้าแตกว่าล่ะ
อ่าควรออก
ตะกร้าแตกตัวนั้น นั่นนะแม่ดากมันแตกนะ
ไม่เห็นเหมือนกัน เอาไปแดงแตกไป ไม่กัน เดี๋ยวเอาตัวนี้ล่างเลย
มันคือตั้งไว้ใกล้น้ำแท้ ล่างออกแล้วนะครับ ปลาที่ล่างออกแล้ว เอ่ออุ้มมองแตกมันแน่เด้อล่ะ <laughs>
เรื่องมองแกนคือไทยหรอ
พี่พี่ทั้งพี่
จริง
เออ แม่นบ่น้อคนแบกพี่น้อง <laughs> พาปลาไปล่มมองได้
เห็นว่าอะไรทะบึ้ง
นะครับทอนใส่กัน
มารุดไปเลย
เออปลารดยัง ตัวเดียวนี่นะ โอ้ นี่นะครับตัวปลาพี่น้องเอ้ยตัวละโลกว่าครับใหญ่ๆปลาดุกกับตัวเหลืองมันหุยอยู่ พอประมาณครับสานี่บ่ถือว่าหลาย บ่ถือว่าหลายนะครับปลา บ่ถือว่า บ่ถือว่าปลาหนา สากระแปน สาบ่มีงาไม้
ปลาน้อยปลาน้อยปลาบ่หลายดอกจำ ที่เจ้าบอกหอย ปลาน้อย
ต้อง ล่อมึงนะครับตอนเก็บรวบรวมแล้วว่าสิได้ประมาณจักโลนะครับสระหน่วยนี้ในราคา สี่พัน บาทพี่น้อง เป็นการเหมาซื้อนะครับสระ เพื่อจะ สูบน้ำ แล้วก็จับปลา จับแล้วก็ล่างเอาไปคัดแยกครับเพื่อจะให้พี่น้องได้มารับ ซื้อไปอยู่ไปกินซื้อไป เฮ็ดปลาแห้งปลาเค็มก็แล้วแต่ ก็จะมีปลาขาวใส สี่พันบาทก็จะมีสอง จะมีสองล็อกนะครับ อ่าล็อก ล็อกนี่กับปลาน่าจะอยู่หลายนะคือปลา ปลาช่อนนะครับปลาดุกก็จะหน่อย ส่วน ปลาจะได้ ปริมาณจากกิโล นะครับในการ เหมาซื้อสะ พี่น้องจะคอยติดตามกระดอกดินนะครับเพื่อสิได้ ให้พี่น้องได้เห็นว่าวิถีชีวิตของคนอีสาน ครับหาซื้อปลาเหมาสะ ปลาปลาไหลพี่น้อง เดี๋ยวให้เมืองปลาไหล เมืองโตปลาไหลเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ มาคือตัวใหญ่แต่ปลาไหลไหม โอ้โห เนี่ยครับปลาไหลตัวนี้ ตัวนี้น่าจะ ถึงกิโล นะครับปลาไหลตัวนี้ความยาวกับประมาณเมตรหนึ่งนะครับ อาจจะพอถึงเมตรเนาะแต่ว่าตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ นี่นะครับปลาไหล ตัวนี้ก็จะ ประมาณหนึ่งกิโล เอาพี่น้อง สนจิตสนใจก็มาได้ครับ มาซื้อเอาพี่น้องบ้านเฮาแถวอำเภอเมืองสวงอาจสามารถมาทันอยู่ครับ แล้วก็มาขัดครับ ขัดใส่ไก่เคี่ยงกัน ตัวน้อยตัวใหญ่ปลาดุกงามงามพี่น้อง ปลาดุกนา บ่แม่นลูกผสมนะครับตอนนี้ปลาดุกนา นี่เพิ่นเอิ้นปลาดุกเอ็น ครับโตสิบ่ใหญ่ แถวบ้านเฮา ครับเอิ้นปลาดุกเอ็นเพิ่นว่า ขัดออกมาแล้วครับ หน่อยใหญ่ค่ากันโอ้ยปลาดุกตัวนั้นไหม ปลาดุกโตงามๆแต่สระนี่บ่ค่อยหลาย นี่แหละครับปลาคัดไส้ปลาดุก นี่ก็อีกราคาหนึ่งเด้อพี่น้อง แต่ละไส้แต่ละนี่ก็เป็น ราคาที่แยกออกมา คัดแล้วก็จะมาใส่ตามกะละมังนี่ ครับ นะครับใส่หกสิบใส่แปดสิบ ตัวละโลนะครับเจ็ดแปดอ่าแปดเก้าขีดก็จะอยู่ในลังนี่ครับ ใส่ไว้ นี่ยังมาท่านได้เก็บขึ้นมาถึงครึ่งนะครับกำลังเก็บเริ่มเก็บตอนเช้าๆ ส่วนมากจะหลายใส่นี่นะครับใส่ อ่าใส่ร่วม นะครับราคากับพี่น้อง อ่า ซื้อดีนะครับซื้อซื้อกินดีตามหมู่บ้าน ซื้อไป ฝาก ลูกฝากหลานเฮ็ดปลาแห้งปลาย่างนะครับฝากไปกรุงเทพก็มี ในราคาหกสิบบาทแปดสิบบาทร้อย ปลาดุกก็อีกราคาหนึ่งปลาไหลก็อีกราคาหนึ่ง ครับผู้คัดเพิ่นก็เอามาเรื่อยๆนะครับเอามาเทใส่กระบะปูนแล้วก็คัดแยก มื้อนี้วันศีลผู้คัดแยกผู้หนึ่งเมื่อท่านออกมาเมืองควายอยู่ครับ <laughs> แต่มาเมืองควายแล้วเพิ่นก็จะมาเล่นนะครับมาเก็บหอยมาให้เป็ดแล้วก็ มาซอย นะครับเพิ่นคัด ต่างว่ามาเลี้ยงควายนำ อันนี้รู้สึกว่าจะมีปลาดุกหลายนะครับปลาดุก นี่พี่น้องปลาดุกโตงาม อันนี้ เป็นปลาดุกลูกผสมนะครับที่ อ่า อันนี้จะเป็นปลาดุกหน้าแท้ ครับ คือจะแตกต่างกันที่หัวนะครับ พี่น้องนะครับ พี่น้องสังเกตมึงที่หัวนะครับแต่ปลาดุกหน้าแท้กับปลาดุกลูกผสมหัวจะแตกต่างกันนะครับลักษณะ ของปลาที่เป็นลูกผสม โอ้ย ตัวนี้ไงพี่น้อง นะครับ ถ้าคัดซ่าก็จะเฮ็ดให้ป่าเหย้านะครับป่าเหย้า เวลาเอาใส่ลังไว้ก็ ปลาดุกใส่งามๆครับ ปลาดุกนี่โลตัวใดนะ
แปดสิบ
แปดสิบ พอ
แปดสิบก็มีหกสิบก็มี
พอกินเป็นตายว่าพี่น้องเอ้ย แปดสิบหกสิบบ่ต้องมะนาวลงน้ำ
ตัวใหญ่ก็แปดสิบตัวน้อยก็หกสิบ
ครับตาม ตามราคาตามไส้ครับเนาะ ปลาเนื้ออ่อนครับ ปลาเสียม นะครับตัวงามๆ โอ้ รอบนี้ปลาดุก นะครับเกือบเต็มตะกร้า
ปลาดุกเยอะ
สวยๆครับ
ปลาเสี้ยมเอาใส่ใส่ เป็นตะการหมดอ่ะ นี่เดี๋ยวพ่อใหญ่มาหรอ
ครับ
พ่อใหญ่หมอน คุณพ่อสมรเพียงนาม แม่นแล้ว
ไปไงเอาจักโลมือเนี่ย เอาจักโลเอาจักโล โอ้พี่น้องเลยเลย อันนี้ อ่า
ปลาอย่างหรอ
อันนี้ปลาในโอ้บ่แม่น
ไปศพ
ปลาบ่แม่นปลาอีสบปลา
ปลานวลจันทร์
เออนวลจันทร์ไอ้ส้มกลางหลายๆนี่นะครับ นี่ปลานวลจันทร์ซึ่ง คงจะมา หลุดออกมาจากบ่อเลี้ยงช่วงที่น้ำหลากนะครับ ปลานวลจันทร์ นวลจันทร์นวลจันทร์
นี่ปลาแปลกๆเปลกๆหลายแต่เด็ด น้องเลย
นี่เด็ก มันออก ออกแม่แพร่ลูกจากน้องนี่ไหมจากน้องฟางนี่ไหม
ป่าเลย ป่าเลยว่ะ
ปลาขยิงโค
ปลาตะเงียงปลาเสี้ยมปลา
ช่วง
จัน
ช่วงนี้ปลาขะแยงจะบ่ทันไข่นะครับเดือนพฤษ
โอ้ยมันต้องใครเหรอเนี่ย
เดือนพฤษภา นะครับ จะไข่ นะครับปลาขะแยงโค แถวบ้านผมเอิ้นปลาขะแยงโคอันนี้ปลากด ครับปลากดเหลือง
มอเตอร์ปอปลากด
นะครับปลากดเหลือง เป็นบางปีนะครับบางปีก็จะมีปลาสลิดหลาย อ่าบางปีก็จะมีปลาเนื้ออ่อนนะครับขึ้น อ่าปีใดน้ำหลากก็จะมี อ่าปลาข้าวขึ้นมาจาก อ่าแม่น้ำซี่ ขึ้นมาจากซี่นะครับ
พ่อใหญ่มาปลาหยัง
นะครับตัวนี้
ว่านเมย์ตื่นแล้วก็เลยโทรหาตอนนั้น
ใส่ใส่
เฮ้ยว่าบ่มีเรื่องกินเนาะ
ใส่ละโลกว่า
อันนี้ก็เอาแล้วตัวนี้
เอาตัว
จักบาทที่น้องก็จะ
หมื่นตุดหลุด หมื่นตุดหลุด
เงิน น้องด้วยเนี่ย
ครับ สองหน่วย
น้องมองนี่แหละ
นะครับใส่ละโลพี่น้อง ใส่ละโลโลกว่า
นั่นผู้ใดเถิดอยู่ผู้หัน คน
พระพี่พระน้องมาเมืองแล้วก็คงสิได้อำลาพระจากนะครับพี่น้องสนจิตสนใจอยากได้ป่า มาที่บ้านดงหมูหา ครับ ตำบลบ้านดู อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หรือว่าพี่น้องนะครับอยากมาเที่ยวกินปลา แวะมาได้นะครับ มีสองหนองติดกันเด้อพี่น้องนะครับ นี่อีกหนองหนึ่ง นะครับเดี๋ยวดอกติ่นจะพามาเมืองนะครับมือเพิ่นสูบ ก็คงสิเป็นมือฮื้อ มือฮื้อเนาะ เห็นบ่อ่ะสูบมือเว้นมือนะครับเพื่อสิได้ นำปลาไปขาย สูบสมือว่าได้คนเก็บ เก็บบ่ไหว <laughs> พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ดอกดินพาพี่น้องมาเมืองนะครับตอนเช้าๆเก็บปลา บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม
บ่ย่านหนูแม่ ย่านจ้ะ เจ้ามันเป็นจังไดนั่นก็บ่ใส่เดียวเลย
เป็น เอ๊ะเป็นรถแบบนี้